สวัสดีครับผู้สาว ขอนั่งนำได้บ่ดอ
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่บ่นอ กินข้าวแล้วบ่ ได้จักปีแล้วคืองามแท้ เอ้า สรุปมันได้ยินกูบ่เนาะสู บ่แม่นบ้าบ่ เอ้า เอ้า ผู้สาว มีแฟนหรือยัง อ้าว สู มันเป็นหยังล่ะ อ้าว สรุปอีนี่มันบ้าบ่เนาะสู มันบ้าหรือว่ามันแกล้งบ้าวะ ตามกูเบิ่งแล้วสภาพมันคือสิบ้าจริงหั่นล่ะ
จ่อย มึงเว้านำไผ
นี่เว้านำอีบ้านี่นะ มันผู้ใดวะ
มันบ่ได้ยิน
มันหยัง
มันหูหนวก
หูหนวก
เออ
โอ้โห สมพอมันจังบ้าผู้เดียวอยู่
มันบ่ได้บ้า มันหูหนวก
อ้าว
มึงหั่นน่ะบ้าน่ะ เว้าอยู่ผู้เดียวโอ้
อ้าว สรุปกูบ้าหรือว่ามึงบ้า
มึง
กูบ้าเองวันนี้สู โห อย่าละยอมบ้าก็ได้ เพราะว่าผู้สาวงาม มันแสงท่าไหน